คลิปอ๊อดอ๊อดโดยกบนอกกะลา
เรามารู้จักโครงสร้างสำหรับการวางรากฐานวัสดุที่จะใช้มุงหลังคากันก่อนนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอกไก่ ซึ่งมีหน้าที่ยึดหน้าจั่ว ดั้งและก็จันทัน ตั้งอยู่บนยอดสุดของหลังคาค่ะ จันทันทำหน้าที่รับน้ำหนักของหลังคาที่ถ่ายทอดมายังกลอนและแปจันทันนี้นะคะจะมีอยู่เฉพาะส่วนของห้องที่ไม่มีหน้าจั่ว และก็ใช้กับดั้งแขวนเท่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นแปนะคะ เฉพาะเรือนไทยนั้นก็มีแปอยู่สองชนิดค่ะ ได้แก่แปหัวเสาก็คือไม้เหลี่ยมวางยาวตลอดหลังคา ทำหน้าที่ยึดหัวเสานะคะ ระหว่างห้องกับห้อง รับน้ำหนักจากกลอน และนอกจากนี้นะคะ แปหัวเสาก็ยังทำหน้าที่ยึดแล้วก็รับน้ำหนักของแผงหน้าจั่วอีกด้วยล่ะค่ะ แปแบบที่สองนะคะก็คือแปลานค่ะ ก็คือไม้เหลี่ยมที่พาดอยู่ระหว่างจันทันกับแผงหน้าจั่วยาวตลอดเรือนเท่ากับอกไก่ค่ะ ทำหน้าที่รับน้ำหนักจากกลอน